สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาดึกหน่อยนะครับ สี่ทุ่มเศษๆนะครับ ตอนนี้พี่น้องอสมกำลังจองคิว รับหนังสือรับรองความเป็นสมาชิกชกสอสม นะครับ ผ่านไลน์สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย ก็ยินดีด้วยกับคนที่จองคิวได้แล้วนะครับ แล้วก็มีบางคนไปรับแล้ว ใครที่รับมาแล้วนะครับ ก็เตรียมเอกสารของตัวเองเลยนะครับ เอกสารผู้กู้ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารธกสที่จะให้กู้ อ่า ที่ ที่รับเงินค่าบริการนั่นแหละครับ แล้วก็สำเนาบัตรสมาร์ทการ์ด แล้วก็แนบหนังสือรับรองที่ได้มาจากจังหวัด แล้วก็เตรียมเอกสารผู้กู้ เอกสารผู้ค้ำด้วยนะครับ ขอจากผู้ค้ำนะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ทำนองนี้นะครับ คนละชุดนะครับ อสมค้ำสองคนก็ขอคนละชุดจากเขา ก็นำเอกสารทั้งหมด ไปติดต่อธกสเพื่อยื่นขอกู้ไว้ครับ เมื่อยื่นขอกู้แล้วจะได้กู้วันไหน ธนาคารธกสเขาจะนัดทำสัญญา เมื่อเขานัดทำสัญญาวันไหน ผู้กู้หนึ่งคน ผู้ค้ำประกันสองคนนะครับ อสม แล้วก็ผู้รับผลประโยชน์ของผู้กู้ ทุกคนต้องไปเซ็นสัญญาในวันทำสัญญา หลังจากทำสัญญาเสร็จ ตามข่าวเขาบอกว่าธกสจะโอนเงินภายในไม่เกินสามวันทำการเข้าบัญชีผู้กู้นะครับ ยินดีด้วยกับคนที่ได้รับหนังสือดำเนินการต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับหนังสือและก็ยังจองไม่ได้อยู่ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ มันก็เป็นที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมให้อสมจองจำนวนน้อยคิวจังในแต่ละวันเท่าที่สังเกตนะครับ คือพี่น้องอสมเนี่ยมีจำนวนแต่ละจังหวัดเนี่ยมีมาก แต่ทีนี้จำนวนคิวที่ให้จองในแต่ละวันเนี่ยน้อยมาก พอน้อยมากนี่ มันก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะได้กู้ โดยเฉพาะคนที่ได้คิวหลังๆนะ และตอนนี้คนยังไม่ได้คิวก็มี เพราะว่าวันวันจองเต็มนะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ คือถ้าจำนวนคิวมันน้อยแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้กู้ นี่คือปัญหา ที่เขาบอกว่าสินเชื่อเงินด่วนสิบหมื่น มันไม่ด่วนแล้วครับตอนนี้ มันเป็นสินเชื่อรอนานมากกว่าละมั้ง เพราะอะไรครับ เพราะแทนที่จะได้กู้ไวๆนี่นะ อยากกู้มานานแล้วนี่ ก็ต้องรอวันที่ จะได้คิวก่อนนะได้คิวไปขอหนังสือรับรอง ทีนี้กว่าจะได้คิวโอ้มันนานจริงๆมันไม่สมชื่อกับชื่อสินเชื่อเลยเราก็ไม่อยากพูดมากนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นการ ว่าให้เขาธนาคารเขา จริงๆแล้วก็ ธนาคารเขาก็ตั้งชื่อดีหรอก ชื่อเหมือนจะได้ไวๆเนี่ยเงินกู้เนี่ยก็คือสินเชื่อเงินด่วน คำว่าสินเชื่อเงินด่วนมันต้องไปกู้ไวๆได้ไวๆนะเราก็ดีใจกับอสมอยู่ตอนแรกๆที่ได้ยินชื่อสินเชื่อนี้มันเหมือนไปกู้ปุ๊บจะได้ปั๊บไวๆทำนองนี้นะ แต่ธนาคารเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาก็ตั้งชื่อสวยงามอยู่สินเชื่อเงินด่วนสิบหมื่นนะเป็นแสนเลยก็ถือว่าตั้งชื่อดี แต่ไอ้ที่มันจะไม่ด่วนเนี่ยมันก็ตรงที่คิวแต่ละวันนี่ให้จองเนี่ยมันน้อยนี่แหละครับ คิวที่ให้จองเนี่ยมันน้อยก็ไม่ทราบว่าที่ให้จองคิวแต่ละวันน้อยคิวเนี่ยเพราะอะไรนะ ก็ไม่ทราบนะครับเราก็ไม่ทราบสาเหตุแต่อย่างไรก็ตามก็ให้กำลังใจพี่น้องอสมครับถึงแม้ว่าจะได้กู้ช้าหน่อยก็ต้อง ก็ต้องรอนะครับเพราะว่าอยากจะกู้เงินไปใช้นะ มันก็เป็นเรื่องของ ของความปกติที่อยากได้ แต่ว่าถ้ามันได้ช้าก็ต้องไม่ไม่สม สมเขาเรียกว่าไม่ ไม่สมหวังที่ตามตามที่ตั้งไว้นะครับก็ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันนะครับ เอาประเด็น ประเด็นเมื่อกู้ได้แล้วทีนี้ชำระหนี้เท่าไหร่ ก็มีพี่น้องหลายท่านคอมเมนต์มาบอกแล้วว่าไปยื่นกู้แล้วถามธกสแล้ว ธกสสาขาที่ไปยื่นกู้เขาบอกว่า พันสองร้อย ต่อเดือนนะ ประเด็นนี้ไม่เป็นไรครับ พันสองร้อย ก็ตามนั่นแหละครับ แต่ที่ call center ของธนาคารธกสหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า เขาก็บอกเรามาตามข้อมูลเราโทรไปถามนะครับ เขาก็บอกว่าถ้ากู้หนึ่งแสนนี่ หักหนี้ ห้าหมื่นที่เคยกู้ไว้แล้วเพราะว่า เขาจะให้ พี่น้องอสมหนึ่งท่านนี่ เป็นหนี้ได้ไม่เกินคนละแสน นะหนี้สินเชื่อของอสมนะครับ คือถ้ามากู้ตัวสุดท้ายแสนนี่ต้องหักหนี้เก่าทั้งหมดเพราะ รวมกันทุกทุกอย่าง คือสินเชื่อทุกอย่างถ้ารวมกันแล้วพี่น้องอสมจะเป็นหนี้ได้ไม่เกิน รายละหนึ่งแสนบาท เพราะนั้นเขาต้องหักหนี้เก่านะครับ ทีนี้พอหักหนี้เก่ายอดยอดชำระแต่ละเดือนเท่าไหร่กี่งวด call center ของธนาคารธกสหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า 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 เขาบอกว่า ชำระสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็จำนวนงวดที่ให้ชำระ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวด ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดก็จะชำระหนี้หมด ทีนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยเป็นตัวเลขกลมๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วเวลาคำนวณออกมาถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดหรือใกล้ๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนี่อาจจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันแปดสิบ บาทก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของ call center ของธนาคารธกสนะครับ ส่วนในแต่ละสาขาที่พี่น้องไปยื่นกู้ ถ้าเขาบอกว่า พันสองร้อย ต่อเดือน ก็ไม่เป็นไรก็แถวๆนั่นแหละ เพราะว่า ถ้า พันสองร้อย ต่อเดือนนี่ งวดมันจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า งวดนะ เพราะว่ามัน เพิ่ม ยอดส่งเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อย คือคือ call center ของธนาคารธกสเนี่ยเขาบอก หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ถ้าสาขาที่เราไปขอกู้เขาบอก หนึ่งพันสองร้อย มันก็ส่งมากกว่า ตามที่ ธกส call center เนี่ยเขาเขามีข้อมูล มันส่งมากกว่าอยู่หนึ่งร้อยเพราะนั้นงวดมันก็ลดลดลง แต่คงไม่ลดลงมากนะ นะครับ เพราะว่าเขากำหนดไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดให้ชำระหนี้หมดหมด เพราะฉะนั้นถ้าส่งเพิ่มขึ้นมาสัก ร้อยหนึ่ง จากที่เขาเขากำหนดไว้พันพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่จากที่เขากำหนดไว้นี่ ถ้าพี่น้องส่งพันสองมันก็จะงวดมันก็จะน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอาเป็นกำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พูดคุยกันไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครจองคิวได้แล้ว ใครไปยื่นกู้แล้วเป็นยังไง ใครได้เงินแล้วก็ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ก็จะได้แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้คิวก็พยายามกันต่อไปครับ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่าน พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ